คำเตือน สิ่งที่ได้ชมต่อไปนี้ห้ามนำมาลอกเลียนแบบอาจถึงตายได้ควรใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตอนนี้ในช่วง ปฐมฤกษ์นะครับตอนนี้เรานั่งกินเป๊ปซี่กันนะเรานั่งกินเป๊ปซี่กัน ตอนนี้
แป๊บซี่ทำให้คนเมาได้
อ่าเราจับเวลาเลยตอนนี้นะครับตอนนี้ มองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวบอกเลยตอนนี้ทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มนะครับเดี๋ยวดูพี่ผมสองทุ่ม ว่าจะเป็นยังไง
นี่ทุ่มทุ่มครึ่ง
อันนี้ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันนะฮะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปเจอกัน
ทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา
ไหวไหมไหวไหม
ไหวป่ะ
หวาน burn คืออะไรลูกพี่
burn คืออะไร
ลูกพี่ burn คืออะไรครับ
burn อะ
burn คืออะไร
อ้าวงงเลียเลย
เรียอะไรครับ What? What the fuck กรุณาใช้คำสุภาพหน่อยครับ
เออ
ครับ เรียอะไรครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ผ่านไปแล้วประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสิบห้านาทีนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ถ้าอย่างเงี้ย
เมาลืมเมียอีกแล้วจะเล่นเมียกูอีกแล้วยันเป็ด และแล้ว
เดี๋ยวไปส่ง
สามสิบนาทีที่ผ่านมาตายแล้ว ตอนนี้ตายตายแล้ว
เดี๋ยวไปส่ง เอา
ตาย
เอา อ่าทีมงาน เก็บ ทีม
มาเร็ว
ทีมงาน
ตายแล้ว
ทีมงานอีกปีกนึง
สามสิบนาทีตายแล้ว
ไปร่วมไปร่วมเดี๋ยวนั่งไป
โอ้
โอ้ย
ตายแล้ว
ลุกสิ
อะไรขนาดนั้นเลยล่ะ
ไอ้ เมื่อกี้ยังจะเล่นเมียกูอยู่
ขับรถ
โอ้ยเอ้ย
ขับรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดกระดอ
ต้มดิเอาตีนยกดิ
ติดกระดอ
ไปไป ไปไปรับกูเลย
เดี๋ยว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 ขาขาขาเดี๋ยวขาเอ้ยเดี๋ยว
ขาขา
อ่าไม่ได้ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท้ายก
ได้ไม่ได้
ครับก็ จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปสั้น ก็อยากจะสื่อให้รู้ว่าการกระทำ นั้นอาจทำให้ถึงตายได้นะครับถ้าไม่เรียนรู้ที่จะอยู่ให้เป็นกินให้รู้ว่ากินเป็นยานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแง่คิดไว้นะครับว่า แอลกอฮอล์ไม่สามารถทำให้คนดีขึ้นหรอกนะครับ โอ้ยรู้สึกพูดมีสาระแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วเจอกันครับ จะนอนละ พันหน้ามากเลย